เติมน้ำ รอน้ำเดือดค่ะ การลวกเส้นหมี่เบตงนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เกลือค่ะ เพราะว่าเส้นหมี่เบตงนะคะ มีความเค็มอยู่แล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เส้นลงไปต้มนะคะ จับเวลา 7 นาทีค่ะ คนเส้นเรื่อยๆ นะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดก้นหม้อค่ะ ครบ 7 นาทีแล้วนะคะ ปิดเตาค่ะ ตักเส้นขึ้นนะคะ นำเส้นหมี่นะคะ ไปแช่ลงในน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ เพื่อให้เส้นคลายความร้อนนะคะ แช่น้ำอุณหภูมิปกติแป๊บเดียวพอค่ะ เดี๋ยวเส้นมันจะพองนะคะ แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำเหมือนเดิมค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ